เวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ได้อยู่กับเธอตรงนี้ก็ พอ
เธอเป็นคนก็เป็นคนที่ใช่ คนที่ฉันเฝ้ารอมานานอยากบอกเธอว่าเธอใช่ตั้งแต่แรกเจอ อยากให้เธอรับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ก็มันดีต่อใจแค่ได้มีเธอตรงนี้
ขอ ให้เธอมีกันอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน ขอเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อทีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรง
ค่ะ อันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนค่ะ คืออันไหนดีก็รับไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้เรา ส่วนอันไหนที่ไม่ดีก็หาทางป้องกันหรือว่าปล่อยไว้ในนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจค่ะ ถ้าจากตามหน้าไพ่นะคะ คุณเป็นคนมีเหตุผล มีหลักการ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนที่ถามเรื่องงาน ตอนนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนหรือจัดระบบใหม่หรือเปล่าคะ คือคุณอาจจะต้องโละของเก่าเพื่อทำใหม่เลยนะคะหรืองานของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการโยกย้ายหรือเดินทางไกลก็ได้ คือขอให้คุณทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะคะ แต่ถ้าช่วงนี้คุณอารมณ์ร้อนในกรณีที่คนทำงานประจำนะคะ มีโอกาสที่คุณจะถูกโยกย้ายหรือถึงขั้นไล่ออกกระทันหันนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ลงทุนแบบเยอะๆในทันทีทันใดนะคะ ค่อยๆศึกษาให้ดีก่อนค่ะ วางแผนให้รอบคอบ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ที่คุณเลยนะคะ แต่แนวโน้มเนี่ยออกไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนใครที่ถามเรื่องเงิน ตอนนี้การเงินยังทรงตัวนิ่งๆอยู่นะคะ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะจะไม่ได้คืน แล้วก็บางทีเนี่ยคุณอาจจะลืมกระเป๋าตังค์หรือทำเงินสูญหาย อันนี้คุณก็รอบคอบนิดนึงนะคะ คือเรารู้แล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดแบบนี้ เราก็หาทางป้องกันให้รอบคอบขึ้น มันก็จะไม่เกิดค่ะ สำหรับคนที่ถามเรื่องความรักนะคะ ถ้าคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอคู่ที่เป็นม่ายหรือผ่านการมีแฟนมาแล้ว ส่วนคุณจะได้เป็นแฟนกับเขาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะคะ ถ้าคุณพยายามโอกาสที่จะได้คบกันเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้ว อันนี้คุณต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ ถ้าคุณทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะถึงขั้นเลิกลานะคะ แต่ถ้าคุณปรับความเข้าใจกันได้ คือมีโอกาสที่จะกลับมาหวานชื่นกันอีกครั้งเลยค่ะ ส่วนคนที่ถามเรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับพวกสมองลำไส้เนี่ย หากป่วยอยู่ให้รีบรักษานะคะ ไม่งั้นจะเป็นหนัก คือมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ เช่นพวกต่อมต่างๆ เกี่ยวกับต่อมน้ำเหลือง ภูมิแพ้ ชีส เบาหวานอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ถ้ารักษาแต่เนิ่นๆเนี่ย มันก็จะรักษาตามอาการ มันก็จะไม่เป็นอะไรมากนะคะ คือยังไงเนี่ย ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ